เครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานีมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์โอทอปของจังหวัดโดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มศักยภาพของผู้ประกอบสร้างโอกาสในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้พัฒนาผลิตภัณฑ์อีดังพาทาทาและเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าออกโครงสร้างและบทบาทของเครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานีกรมการพัฒนาชุมชนเป็นหน่วยงานหลักที่สนับสนุนให้จังหวัดจัดตั้งเครือข่ายโอทอปทั้งในระดับอำเภอและระดับจังหวัดเครือข่ายโอทอปและชุมชนเป็นศูนย์กลางการให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนการพัฒนาขีดความสามารถของผู้ผลิตผู้ประกอบการโอทอปในการจัดหามีกฎหมาย มาตรฐานมีมูลค่าเพิ่มและสร้างสรรค์นวัตกรรม คณะกรรมการเครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานีมีบทบาทในการพิจารณาวิเคราะห์ศักยภาพผลิตภัณฑ์และความต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการเพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพและสอดคล้องกับความต้องการของตลาด สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปทุมธานีเป็นหน่วยงานที่ดำเนินการโครงการต่างๆเพื่อส่งเสริมและพัฒนาโอทอปของจังหวัดเช่นโครงการคัดสรรสุดยอด ผลิตภัณฑ์โอทอปเป็นจังหวัด โอทอปกิจกรรมและโครงการที่เกี่ยวข้องจังหวัดปทุมธานีมีการจัดกิจกรรมและโครงการต่างๆเพื่อส่งเสริมโอทอปตอนงานจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอทอปและของดีเมืองปทุมธานีมักจัดขึ้นตามศูนย์การค้าต่างๆเช่นเซียรังสิตฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอยุธยาซิตี้พาร์คศูนย์ราชการแจ้งวัดศูนย์รัศเกตแล้วก็ให้ผู้ประกันได้นำเสนอสินค้าและเพิ่มช่องทางการตลาด โครงการเพิ่มขีดความสามารถชุมชนท่องเที่ยวทอดนวัดวิธีและยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมากยิ่งโครงการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์โอทอปโอทอปคัดเลือกภาคยิ่งขึ้นจะในพันธกลาชาติมาสั่งสมและพัฒนายกระดับมิตรภาพของจังหวัดคัดส่งเสริมโครงการฝนละจังหวัดปทุมธานียังให้ความสำคัญกับการสร้างแพลตฟอร์มออนไลน์ให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าในวงกว้างและสร้างเสริมการขายตรงถึงผู้บริโภคคู่เคียงเพื่อความสำคัญการขับปทุมธานีมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนและประสานงานกิจกรรมโอทอปที่เงียบไว้การทำเพื่อสร้างงานสู่ตัดการตลาดตัดการส่งเสริมการขายสำหรับข้อมูลล่าสุดเพื่อการติดต่อได้แก่เครือข่ายโอทอปจังคันปันโทปันธานีสวัสดีโอยสามทานในชอบสนับสนุนถึงในชับชมที่พักกันจำชมเพื่อสังเกตได้ไงอาเกียนเป็นปีกันแล้วเพื่อเที่ยวเป็นพินดูที